สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.4 นะครับเรากำลังศึกษากันอยู่ในเรื่องการนับเบื้องต้นครับนักเรียนและในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้แนวคิดของการจัดหมู่ครับในการจัดหมู่นั้นจะมีแนวคิดอย่างไรแล้วก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจแบบใดบ้างนะครับเราไปติดตามกันเลยครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้มีการศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะครับไม่ว่าจากอินเทอร์เน็ตนะครับจากแบบเรียนจากหนังสือเรียนหรือการสอบถามนะครับปรึกษากับคุณครูประจำวิชา รวมทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับนักเรียนก็จะพบแนวคิดเกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราจะเรียกมันว่าเป็นการจัดหมู่ครับนักเรียนแต่คราวนี้ถามว่าการจัดหมู่เราจะนำมาใช้กับสถานการณ์แบบใดนะครับเราไปศึกษาแนวคิดกันดีกว่าครับ การจัดหมู่นะครับใช้คำว่า combination ครับตอนนี้คุณครูกำลังพูดถึงคำในภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบทบาทสำหรับการใช้สัญลักษณ์ในการจัดหมู่ด้วยครับนักเรียน คำนิยามนะครับการจัดหมู่เนี่ยก็จะเป็นการนำสิ่งของที่มีความแตกต่างกันทั้งหมดนะครับหรืออาจจะต่างกันเพียงแค่บางส่วนก็ได้ครับเราจะไม่ยึดถือตำแหน่งหรือลำดับก่อนหลังนะครับแต่ว่าเราก็จะนำมานะครับสุ่มขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนขึ้นมานะครับแบบนั้น ดังนั้นนะครับในการจัดหมู่เนี่ยจึงเปรียบเทียบได้กับการหาจำนวนสับเซตของเซตนะครับที่กำหนดให้ แล้วก็มีการระบุจำนวนสมาชิกที่ แน่นอน นะครับนักเรียนก็ถ้าเราศึกษาจากข้อความแบบนี้นะครับการจัดหมู่นั้นเป็นยังไงครับไม่คำนึงถึงลำดับก่อนหลังนะครับเราก็มองว่าถ้าเราจัด1 2 3 ไว้ด้วยกันแล้วนะครับ3 2 1 แบบนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีเดียวเท่านั้นนะครับเป็นวิธีที่เหมือนกันเพราะว่าลำดับของจำนวนไม่ได้มีผลต่อการจัดหมู่ครับนักเรียน เราลองมาเปรียบเทียบระหว่างการเรียงสับเปลี่ยนนะครับกับการจัดหมู่กันนะครับในการเรียงสับเปลี่ยนที่เรารู้จักและคุ้นชินเป็นอย่างดีเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรกับการจัดหมู่นะครับ เหตุการณ์ครับถ้ามีนักเรียนอยู่5คนนะครับก็คือราเชลใช้ตัว R นะครับเจสันใช้ตัว J แดเนียลใช้ตัว D ครับคริสใช้ตัว C และอีวานครับเราใช้ตัวย่อเป็นตัว E นะครับ มายืนเข้าแถวเพื่อจะซื้อน้ำครับหลังจากที่รับประทานส้มตำเสร็จครับ แล้วก็ส่งตัวแทนไปซื้อ 3 คนนะครับนักเรียนลองพิจารณาเหตุการณ์นะครับส่งตัวแทนไป 3 คนครับถ้าเราพิจารณาการเรียงสับเปลี่ยน เหมือนกับที่เราเคยทำมานะครับก็จะได้ว่าจำนวนวิธีนั้นก็เท่ากับ P5 เลือก 3 ถูกไหมครับการเรียงสับเปลี่ยนแบบนี้เป็นการให้ความสำคัญแล้วก็ถือนะครับยึดถือลำดับก่อนหลังเป็นสำคัญนะครับก็จะได้เป็น5เลือก3ครับสูตรของ5เลือก3ก็คือ5 fac หารด้วย5ลบ3 factorial นะครับออกมาเป็น ตัวเศษครับ5 fac นะครับหารด้วยตัวส่วน2 fac ครับก็จะได้ทั้งหมด60วิธีนะครับอันนี้มันเป็นการพูดถึงการเรียงสับเปลี่ยนครับ เราให้ความสำคัญกับลำดับนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับเราไม่ได้สนใจว่า3คนที่ถูกเลือกออกไปซื้อน้ำนั้นนะครับจะยืนเรียงกันอย่างไรครับเพราะเราต้องการแค่ว่าหาคนสักกลุ่มหนึ่งที่มีสมาชิกอยู่3คนออกไปซื้อน้ำถูกไหมครับดังนั้นในการที่เราสลับเป็น RDJ RJD หรือวิธีอื่นๆนะครับก็จะถูกนับเป็นแค่1วิธีของการจัดกลุ่มเท่านั้นนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีความต่างกันระหว่างวิธีการเรียงสับเปลี่ยนกับวิธีการจัดกลุ่มนะครับเน้นที่การมีลำดับความสำคัญกับการที่ไม่มีลำดับความสำคัญนั่นเองครับดังนั้นนะครับ6วิธีหรือเท่ากับ3 fac วิธีของการเรียงสับเปลี่ยนนะครับก็จะนับเป็นแค่1วิธีของการจัดกลุ่มหรือการจัดหมู่ที่เรากำลังศึกษากันอยู่นะครับดังนั้นถ้าเราจัดแบบนี้แหละครับ5 fac หารด้วย2 fac นะครับซึ่งนักเรียนก็น่าจะหาผลลัพธ์ได้ว่าคือ60วิธีของการเรียงสับเปลี่ยนครับมันก็จะมีค่าเป็นแค่เท่าไหร่ครับเป็นแค่5 fac หารด้วย2 fac คูณ3 fac หรือเป็นแค่10วิธีของการจัดกลุ่มเท่านั้นนะครับ คราวนี้หรือเราก็จะพูดได้ว่าจำนวนวิธีในการจัดกลุ่มเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ P 5เลือก3นะครับแล้วก็หารด้วย3 factorial ครับ หรือเราอาจจะเขียนเพิ่มเติมนะครับจัดรูปต่อเป็น5 factorial นะครับหารด้วย2 factorial ครับแล้วก็มีเศษส่วนซ้อนนะครับด้วย3 factorial ครับ จัดรูปต่อครับก็จะกลายเป็น5 factorial ครับ หารด้วย3 factorial คูณอยู่กับ2 factorial นั่นเองครับนักเรียนลองสังเกตจำนวนล่างสุดนะครับว่าเราสามารถจัดรูปแบบอื่นๆที่ทำให้เห็นของสูตรในการจัดหมู่ได้เป็นอย่างไรนะครับ ในกรณีทั่วไปครับจำนวนวิธีที่เราจะใช้นะครับในการเลือกสิ่งของ R สิ่งจากสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่งเนี่ยนักเรียนก็ จะพบว่าเท่ากับ P n เลือก r นะครับแล้วก็หารด้วย r factorial นะครับเราสามารถสังเกตได้จากกรณีต่างๆเมื่อสักครู่นี้นะครับจำนวนครับที่เป็น P n เลือก r แล้วก็หารด้วย5 fac นะครับถ้าเราใช้นิยามของ P n เลือก r ตอนนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเราสามารถเขียนได้ในรูปของ n fac นะครับหารด้วย n ลบ r fac แล้วก็คูณกับ r fac วิธีนะครับคราวนี้จำนวนนี้ครับก็น่าจะต้องมีชื่อเรียกนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการนำไปใช้นะครับเราก็จะนิยามแบบนี้แล้วกันครับนักเรียนถ้าเราให้ CNR คือจำนวนวิธีในการเลือกสิ่งของ R สิ่งจากสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งนะครับ นักเรียนก็น่าจะนึกถึงคำว่า combination เมื่อสักครู่นี้ได้ถูกไหมครับตัว C ตัวนี้ก็จะเป็นอักษรนำนะครับเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเรากำลังพูดถึงวิธีในการจัดหมู่อยู่นั่นเองครับจะได้ไม่ไปซ้ำกับ P n เลือก R นะครับ คราวนี้ครับเราจะมีสูตรแบบนี้จำนวนวิธีจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งนะครับโดยเราเลือกมาคราวละ r สิ่งก็จะเขียนด้วย C n เลือก r ครับก็คำนวณได้จาก n fac นะครับหารด้วย n ลบ r fac คูณกับ r fac วิธี นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรเพิ่มเติมที่ทำให้เราสามารถศึกษาเกี่ยวกับการจัดหมู่ได้ง่ายขึ้นนะครับนักเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์อีกเล็กน้อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Cn เลือก R ครับมันก็คือการนำจำนวน Pn เลือก R นะครับไปหารด้วย R fac ครับมีความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างวิธีการจัดหมู่กับวิธีการเรียงสับเปลี่ยน คราวนี้นะครับนักเรียนถ้าเราพิจารณาจากสูตรเมื่อสักครู่นี้ครับ Cn เลือก R นะครับเราสามารถจัดรูปต่อไปได้นะครับ โดยการอาศัยการจัดรูปทางพีชคณิตนะครับเรายังได้ความสัมพันธ์เพิ่มเติมออกมาว่า Cn เลือก R นั้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ C ของ n กับ n ลบ r ครับหรืออาจจะพูดได้ว่าเป็น C ของ n นะครับเลือกด้วย n ลบ r นะครับอันนี้จะมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้โจทย์ปัญหาได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่นักเรียนควรจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ปรับประยุกต์ในการใช้ให้ได้นะครับ เอาละครับเรามาดูตัวอย่างที่1บ้างนะครับเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยจะเล็งเห็นว่ามันเป็นการจัดหมู่นะครับจะได้ไม่ พลาดนะครับแล้วก็ไปใช้สูตรของการเรียงสับเปลี่ยนครับในการแข่งขันเปตองการกุศลของข้าราชการนะครับมีผู้สมัครเข้าแข่งขันอยู่12คนครับในการแข่งขันนี้เป็นการแข่งแบบประเภทเดี่ยวนะครับแล้วก็จัดแบบพบกันหมดด้วยครับอยากทราบว่าจะต้องจัดการแข่งขันในรอบแรกทั้งหมดกี่ครั้งครับ นักเรียนคิดว่าต้องใช้สูตรหรือเรามีผลลัพธ์ของการคำนวณนะครับได้อย่างไรบ้าง ถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์นะครับนักเรียนตอนนี้มันเป็นการแข่งขันเปตองถูกไหมครับในการแข่งขันก็จะต้องมี ผู้ที่ต้องมาแข่งขันกันนะครับ2ฝ่ายหรือเราจะมองว่าเป็น2คนก็ได้นะครับเราต้องการเลือกครับเราไม่สนใจว่าจะได้ใครมาถูกไหมครับเลือก2คนครับจาก12คนเพื่อมาแข่งขันกันดังนั้นถ้าเราตีความจากประโยคนี้นะครับแนวคิดที่นำมาใช้ก็คือการจัดหมู่ครับเราไม่ได้สนใจลำดับความสำคัญว่าจะได้ใครขึ้นมาก่อนนะครับ จำนวนวิธีที่เราจะจัดได้ครับก็เท่ากับ C 12 เลือก2นะครับนักเรียนการจัดหมู่สิ่งของที่มี12สิ่งครับเลือกมาคราวละ2สิ่งนะครับตามสูตรก็จะได้เป็น12แฟกนะครับหารด้วย12ลบ2แฟกครับแล้วก็คูณกับ2แฟกนั่นเอง หรือนักเรียนอาจจะมองว่าเป็น P 12 เลือก2นะครับแล้วก็หารด้วย2แฟกก็ได้ ผลลัพธ์นะครับก็จะได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับนักเรียน6คูณ11นะครับได้ทั้งหมด66ครั้งหรือ66แบบของการแข่งขันนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์หนึ่งที่มีการประยุกต์เกี่ยวกับการจัดหมู่ไปใช้ในการแก้ปัญหาแล้วก็การวางแผนเกี่ยวกับงบประมาณต่างๆที่จะต้องใช้ในการจัดการแข่งขันด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างที่2บ้างครับเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับ การที่เราจะจับสลากขึ้นมา5ใบหรือ5ชิ้นเนี่ยจากสลากทั้งหมด10ชิ้นครับ เราไม่ได้สนใจว่าจะจับสลากชิ้นที่1ที่2ที่3นะครับเราสนใจว่าขอให้ได้มาแค่5ชิ้นเป็นพอนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมาเข้าแนวคิดของการจัดหมู่ครับนักเรียนก็จะมีวิธีทั้งหมดเท่ากับ C 10 เลือก5นะครับมีของอยู่10อย่างเลือกมาทีละ5อย่างครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับนักเรียนลองคำนวณตามนะครับว่าได้ตรงกันไหมนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับก็จะได้ทั้งหมด252วิธีครับนักเรียน นักเรียนพอจะดูรูปประโยคดูสถานการณ์จากโจทย์แล้วก็ จำแนกได้นะครับว่าโจทย์แบบไหนที่จะต้องใช้การจัดหมู่นะครับแล้วก็โจทย์ประเภทใดที่ใช้เพียงแค่การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ มาดูตัวอย่างที่3เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับนักเรียน ก้อยครับมีดินสอสีที่มีสีต่างกัน12แท่งนะครับ จินตนาการเหตุการณ์ตามนะครับถามหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ก้อยจะหยิบดินสอที่มีสีต่างกันได้8แท่งครับ ถ้าเราวิเคราะห์ตามก็แปลว่าเราไม่ได้สนใจว่าจะหยิบสีอะไรได้ก่อนนะครับสีอะไรเป็นลำดับที่2เราขอแค่ว่าหยิบขึ้นมาเราได้8แท่งก็เป็นพอนะครับดังนั้น โจทย์แนวนี้ก็จะมาเข้าแนวคิดของการจัดหมู่ครับนักเรียนมีคำตอบในใจแล้วถูกต้องไหมครับว่าเรามีของ12สิ่งครับหยิบมาทีละ8สิ่งครับก็จะมีค่าเท่ากับ C 12 เลือก8นะครับผลลัพธ์จากการคำนวณ C 12 เลือก8ครับนักเรียน ก็จะได้ออกมาเป็น กี่วิธีครับลองเช็คคำตอบนะครับ495 วิธีนั่นเองครับ มาดูสถานการณ์ที่น่าสนใจในข้อที่4นะครับตัวอย่างที่4ของเรา ในการเลือกรถเด็กเล่น2คันครับจากรถเด็กเล่นที่เรามีอยู่5คันนะครับซึ่งเรียกรถเด็กเล่น5คันนี้ก็คือ กขคงและจนะครับถามว่าจะมีวิธีการเลือกวิธีต่างๆได้ทั้งหมดกี่วิธีครับ นักเรียนอาจจะตีความแบบนี้หรือเปล่าครับว่ากขคงจที่โจทย์กำหนดมานะครับเป็นการบ่งบอกว่าคำนึงถึงลำดับความสำคัญอยู่หรือเปล่านะครับแต่ในที่นี้ครับ การที่มีรถเด็กเล่น5คันนะครับอาจจะเหมือนกันก็ได้ถูกต้องไหมครับเราต้องการจะจัดหมู่สิ่งของที่ต่างกันดังนั้นนะโจทย์เขาก็เลยระบุมาให้ชัดเจนว่ารถเด็กเล่นทั้ง5คันนั้นมีความแตกต่างกันนะครับดังนั้นถ้าเราตีความแบบนี้ครับก็แปลว่าโจทย์ในข้อนี้ก็ยังเป็นแนวคิดของการจัดหมู่อยู่เช่นเดิมครับเราก็จะคำนวณโดยการ พิจารณาที่ C 5 เลือก2นะครับ5เลือก2ครับได้เท่าไหร่ครับนักเรียนลองแทนค่าตัว n กับตัว r ลงไปในสูตร CNR นะครับก็จะพบว่าเราสามารถคำนวณนะครับแล้วก็อาศัยการจัดรูป นะครับได้ออกมาเท่ากับ10วิธีนั่นเองครับนักเรียน มาดูเหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับในตัวอย่างที่5ครับมีคณะกรรมการที่เป็นชายนะครับอยู่4คนครับเป็นหญิงอยู่3คนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนพบได้ในการ เลือกคณะกรรมการของห้องเรียนถูกไหมครับช่วงเปิดเทอมเนี่ยคุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้อาศัยหลักความเป็นประชาธิปไตยนะครับแล้วก็มาเลือกคณะกรรมการกันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงนะครับ มีชายอยู่4คนครับผู้หญิงอยู่3คราวนี้ต้องการเลือกคณะทำงานมา3คนครับโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นผู้ชาย1คนนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิง2คนครับถามว่าจะมีวิธีการเลือกคณะทำงานได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับ นักเรียนสังเกตคำว่าโดยต้องเป็นหญิง2คนนะครับผู้หญิง2คนนี้ไม่ได้ระบุว่าจะต้องได้ใครขึ้นมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณครู อาศัยการตีความโจทย์แบบนี้ก็แปลว่าในตัวอย่างที่5ก็ยังใช้แนวคิดของการจัดหมู่นะครับนักเรียนเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันครับ จำนวนวิธีที่เราจะเลือกผู้ชาย1คนครับจากผู้ชายที่มี4คนนะครับก็จะได้ทั้งหมด C 4 เลือก1นะครับมีของอยู่4สิ่งครับเลือกมาแค่1สิ่งก็ทำได้ทั้งหมดกี่วิธีครับนักเรียน ได้ทั้งหมดแค่ กี่วิธีครับมีของอยู่4ครับเราต้องการเลือกมา1นะครับอันนี้ก็คือใช้เซนส์ของเราได้นะครับอาจจะไม่ต้องมานั่งคำนวณตามสูตรก็ได้นะครับก็จะได้ทั้งหมด4วิธีนะครับอันนี้ก็ตอบได้โดยตรงเลย เราเลือกผู้ชายได้แล้วครับ1คนคราวนี้ครับก็ต้องไปเลือกผู้หญิง2คนครับจาก3คนในการเลือกผู้หญิงนะครับ2คนจาก3คนนั้นก็จะคำนวณได้จากสูตร C 3เลือก2นะครับ3เลือก2นั้นครับถ้าคำนวณจากสูตรออกมา ก็จะได้ทั้งหมด3วิธีครับ คราวนี้ตัวเลือกเมื่อสักครู่ครับ มี4วิธีนะครับในการจัดผู้ชายออกมา1คนนะครับแล้วก็มี3วิธีสำหรับการจัดผู้หญิงออกมาเป็นคณะทำงานครับคุณครูขอทบทวนความรู้นะครับว่าเลข3กับเลข4เนี่ยครับเรานำมาทำอะไรกันครับนักเรียน ถ้าตอบว่าบวกก็แปลว่าจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่จบสมบูรณ์ภายในตัวนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าการเลือกได้ผู้หญิง2คนออกมานั้นก็ยังไม่จบเหตุการณ์ที่ต้องการให้ได้ผู้ชาย1ผู้หญิง2นะครับดังนั้นเราจะต้องนำตัวเลขนะครับทั้งคู่มา คูณกันครับอาศัยหลักการคูณนะครับออกมาเท่ากับ12วิธีครับนักเรียนเอาละครับนักเรียนตอนนี้นะครับจากการศึกษาตัวอย่างทั้ง5นะครับคุณครูก็เชื่อมั่นว่านักเรียนเนี่ยก็น่าจะมองออกแล้วนะครับว่าโจทย์แบบใดที่จะต้องใช้วิธีการจัดหมู่บ้างนะครับคราวนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจแล้วก็นำกิจกรรมกลุ่มนะครับมาใช้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆนะครับคุณครูก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ครับอยากจะให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละ3หรือ4คนก็ได้นะครับร่วมกันแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ความรู้ในเรื่องการจัดหมู่ในคลิปนี้นะครับแล้วก็นำคำตอบของแต่ละคำถามนะครับมาระบายสีลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับเพื่อทำให้รูปปริศนาต่อไปนี้ครับเกิดเป็นรูปที่สมบูรณ์นะครับหลังจากการทำกิจกรรมนี้เราจะมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปดูปริศนากันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้างในคำถามนะครับ ปริศนาการจัดหมู่ครับมีทั้งหมด10ข้อนะครับ ให้นักเรียนร่วมกันกับเพื่อนในกลุ่มนะครับข้อที่1ครับหาค่าหรือผลลัพธ์ของ C 7เลือก3ครับ ข้อที่2ครับหาผลลัพธ์ของ C 6เลือก2ครับ ข้อที่3นะครับเขียนมาเป็นสมการแบบนี้แปลว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนทำอะไรครับ หาค่าตัวแปร n นะครับจากสมการ Cn เลือก8ครับที่เท่ากับ C 30เลือก22ครับอยากจะทราบว่า n เป็นเท่าไหร่ถึงทำให้ทั้ง2จำนวนนี้มีค่าเท่ากันนะครับเช่นเดียวกันกับข้อที่4ครับอยากจะทราบค่าของตัวแปร n ที่ทำให้ cn เลือก10เท่ากับ cn เลือก15นะครับถ้านักเรียนจำสมบัติเบื้องต้นที่คุณครูนำเสนอได้นะครับก็น่าจะพอเห็นแนวทางว่าเราสามารถใช้ความสัมพันธ์บางอย่างได้นะครับสำหรับข้อ3กับข้อ4ในข้อที่5ครับกำหนดให้ pn เลือก r นะครับเท่ากับ 1,680 และ cn เลือก r ครับเท่ากับ70ก็แปลว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนหาค่าของตัวแปร n และ r นะครับ ข้อที่6ครับ อยากจะให้นักเรียนครับหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ใช้จับฉลากของ5ชิ้นครับจากสลากทั้งหมด10ชิ้นนะครับอันนี้เรามีประสบการณ์ร่วมกันมาแล้วนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โจทย์แบบนี้ครับในข้อที่7ครับก้อยมีดินสอที่มีสีต่างกัน12แท่งครับหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ก้อยจะหยิบดินสอที่มีสีต่างกัน8แท่งครับอันนี้คุ้นๆนะครับโจทย์แบบนี้ ข้อที่8ครับมีคณะกรรมการที่เป็นชาย4คนครับเป็นหญิง3คนต้องการเลือกคณะทำงาน3คนนะครับจากคณะกรรมการชุดนี้โดยต้องเป็นชาย1คนเป็นหญิง2คนครับถามว่าจะมีวิธีเลือกคณะทำงานได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับ ข้อที่9ครับคนกลุ่มหนึ่งประกอบด้วยคุณครูนะครับคุณครูมี4คนครับนักเรียนชายมี2นักเรียนหญิงมี2นะครับต้องการเลือกตัวแทน4คนจากคนกลุ่มนี้นะครับโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีคุณครูอยู่1คนและนักเรียนหญิงอย่างน้อยนะครับอย่างน้อย1คนถามว่าจะมีวิธีการเลือกทั้งหมดกี่วิธีนะครับพอนักเรียนสังเกตคำว่า และอย่างน้อย1คนเนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะใช้วิธีการพิจารณาโดยตรงก็ได้หรืออาจจะใช้วิธีการของหลักการลบก็ได้นะครับก็สามารถทำได้มากกว่า1วิธี ในข้อที่10ครับมีผู้สมัครเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานะครับเป็นผู้ชาย5คนเป็นผู้หญิง4คนครับต้องการเลือกคณะกรรมการ3คนจากผู้สมัครเหล่านี้นะครับโดยมีเงื่อนไขว่าต้องการผู้ชายอย่างน้อยอีกแล้วนะครับใช้คำว่าอย่างน้อย1คนถามว่าจะมีวิธีเลือกคณะทำงานได้ทั้งหมดกี่วิธีครับ คำตอบต่างๆนะครับที่เกิดจากคำถามทั้ง10ข้อนี้ครับอยากจะให้นักเรียนกับเพื่อนนะครับ นำมาใช้ในการ แรงเงาหรือจะระบายสีก็ได้นะครับลงใน ตารางต่อไปนี้ครับแล้วนักเรียนก็จะพบว่าเมื่อเรา แรงเงาหรือระบายสีนะครับตัวเลขลงไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นภาพปริศนาขึ้นมาภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาทายกันว่าภาพนี้คือภาพอะไรครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนักเรียนได้ภาพปริศนาออกมาไหมครับว่าเป็นภาพอะไรนะครับแต่นักเรียนจะได้ภาพตรงกันหรือต่างกันจากกลุ่มเพื่อนนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านักเรียนนะครับได้คำนวณนะครับผลลัพธ์ของปริศนาของคุณครูแต่ละข้อเนี่ยได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับเรามาดูตัวเฉลยกันดีกว่านะครับว่าปริศนาการจัดหมู่ทั้ง10ข้อนั้นนะครับมีคำตอบเป็นอะไรบ้างครับ เราเริ่มจากข้อที่1นะครับนักเรียน C7 เลือก3ครับได้คำตอบเป็นอะไรครับนักเรียน C7 เลือก3ถูกต้องแล้วนะครับได้คำตอบออกมาเป็น35ครับ ลองตรวจสอบคำตอบนะครับ ข้อที่2นะครับ C6 เลือก2ครับ C6 เลือก2นักเรียนได้คำตอบออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ ถ้าได้คำตอบเป็น10นี้ยังไม่ใช่นะครับต้องได้ทั้งหมดออกมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็น15ครับ ตรงกันนะครับนักเรียนต่อไปครับมาดูข้อที่3บ้างครับ ข้อที่3นะครับ C N เลือก8ครับเท่ากับ C 30เลือก22ครับ เมื่อกี้นักเรียนก็น่าจะมี การใช้ความสัมพันธ์นะครับทำให้เราได้คำตอบในข้อนี้ว่า ตัวไม่ทราบค่าของเราครับตัว n ของเรานั้นได้เท่าไหร่ครับ ตรงกันไหมครับนักเรียนคุณครูได้ออกมาเป็น30นะครับ ในข้อที่4ก็วิธีการเช่นเดียวกันครับเราใช้ความสัมพันธ์นะครับของการจัดหมู่ ทำให้เราได้ออกมาว่า n ได้เท่ากับ25นะครับ นักเรียนตามทันอยู่นะครับ ต่อไปบ้างครับข้อที่5ครับ เราต้องการจะหาค่า n นะครับและค่า r จากทั้งสองสมการนี้ครับ นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนแล้วนะครับลองคำนวณร่วมกับเพื่อนแล้วคำตอบคืออะไรครับนักเรียน นักเรียนได้ n ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ n ก็คือ8นะครับถูกต้องครับและ r ล่ะครับ ได้เท่าไหร่ครับ r ของเราก็ออกมาเป็น4นะครับถูกต้องแล้วครับ ต่อไปครับข้อ6ครับนักเรียน หาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ใช้จับสลาก5ชิ้นนะครับจากสลากทั้งหมด10ชิ้นครับ ได้เป็นอะไรครับนักเรียนตรงนี้เราจะได้ออกมาเป็น C นะครับ10เลือก5ครับ ผลลัพธ์ของ C 10เลือก5ครับนักเรียนได้อะไรครับ ได้คำตอบเดียวกันไหมครับว่าก็คือ252วิธีนะครับ ข้อที่7ล่ะครับนักเรียน เป็นสถานการณ์ของก้อยนะครับนักเรียนน่าจะจำได้ว่า ข้อนี้ครับ มีคำตอบเป็นอะไรครับนักเรียนได้จากไหนด้วยดีกว่านะครับเผื่อบางคนลืมนะครับ การเลือกดินสอนะครับมา8แท่งจากทั้งหมด12แท่งนะครับผลลัพธ์ของจำนวนวิธีก็คือ C 12เลือก8ครับ C 12เลือก8ก็คือ495วิธีครับ ถ้านักเรียนยังจำตัวอย่างที่คุณครูนำเสนอนะครับก็จะพบว่าเป็นโจทย์ที่มีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับจำนวนที่เรานำมาใช้ก็เหมือนกัน ต่อไปครับข้อที่8แล้วนะครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับคณะกรรมการครับ ทุกคนเก่งมากนะครับทุกคนจำคำตอบได้ครับว่าได้ทั้งหมด12วิธีนะครับก็จะมาจาก4คูณกับ3นะครับตามตัวอย่างนั่นเอง ถัดมาครับข้อที่9ครับนักเรียน คนกลุ่มหนึ่งประกอบด้วยคุณครู4คนนะครับนักเรียนชาย2นักเรียนหญิง2ครับต้องการเลือกตัวแทน4คนนะครับมีคุณครู1คนแล้วก็ต้องมีนักเรียนหญิงอย่างน้อย1คนครับ นักเรียนได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ครับ ตรงนี้อาจจะใช้วิธีการพิจารณาได้หลากหลายแนวทางนะครับแต่สุดท้ายครับคำตอบก็จะได้ออกมาเป็น16วิธีนะครับนักเรียน และข้อสุดท้ายของเราครับข้อที่10ครับ เกี่ยวกับการสมัครเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ นักเรียนได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สุดท้ายนะครับภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับทำให้เราได้คำตอบออกมาเป็น80วิธีนั่นเองนะครับนักเรียนลองเช็คคำตอบดูนะครับถ้ามีข้อไหนผิดพลาดนะครับนักเรียนยังสามารถแก้ที่รูปปริศนาทันนะครับเราจะได้มาดูกันว่าคำตอบของกิจกรรมปริศนาการจัดหมู่นะครับหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรครับถ้านะครับเรานำตัวเลขทั้งหมดที่เป็นผลลัพธ์หรือเป็นผลเฉลยนะครับของปริศนาทั้ง10ข้อครับไป แรงเงาหรือไประบายสีนะครับในตัวตารางที่คุณครูกำหนดนักเรียนก็จะพบว่าได้ภาพออกมาประมาณนี้ถูกไหมครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะจินตนาการเป็นภาพอะไรนะครับ คุณครูไม่ขอตัดสินความคิดนักเรียนละกันนะครับ ให้เป็นเรื่องของจินตนาการครับ จากการทำกิจกรรมกลุ่มของเรานะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าวันนี้เราก็จะมีองค์ความรู้ร่วมกันนะครับ เกี่ยวกับการนับเบื้องต้นที่สนใจเกี่ยวกับการจัดหมู่นะครับ เราจะพบว่าการจัดหมู่นั้นครับเป็นการนำสิ่งของที่มีความแตกต่างกันทั้งหมด หรือเพียงบางส่วนมาก็ได้นะครับ มาจัดหมู่นะครับ โดยไม่ถือตำแหน่งหรือลำดับก่อนหลังเป็นสำคัญครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงสูตรด้วยนะครับ เกี่ยวกับการจัดหมู่นะครับ เราก็จะนิยามตัว CNR ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัว C ตัวนี้มาจากคำว่า combination ที่แปลว่าการจัดหมู่ครับ CNR ตัวนี้ครับอาจจะเรียกว่าเป็น CN เลือก R นะครับ เดิมทีก็จะมาจาก P N เลือก R แล้วก็หารด้วย R factorial ครับ ถ้าเราจะเขียนสูตรให้มีความเป็นเอกภาพ โดยไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับ PNR นะครับ ก็จะเขียนได้ในรูปของ C N เลือก R ครับ เท่ากับ n factorial นะครับ หารด้วย n ลบ r fact แล้วก็คูณกับ r fact นั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน วันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดหมู่แล้วนะครับ ก็จะพบว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการแล้วก็มุมมองอื่นๆนะครับ ในการแก้ไขปัญหาได้เช่นเดียวกัน คุณครูก็หวังว่านะครับนักเรียนเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับ ไปต่อยอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนเพื่อน หรืออาจจะเป็นการนำไปใช้ในชีวิตจริงของนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับการจัดหมู่สิ่งของต่างๆ ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ